ตาค่ะ
ทุกทีถุงใต้ตาตรงนี้เป็นยังไงคะเป็น
มันหย่อนค่ะ
เยอะไหมคะ
เยอะมากค่ะ
อันนี้ทำมาได้กี่ครั้งแล้วคะ
ประมาณห้าครั้งค่ะ
ห้าครั้งชอบไหมคะเป็นยังไงบ้างเป็นเอ่อ
ค่ะ ชอบค่ะ
ดี เอ็น เอ booster ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก่อนหน้านี้นี่เคยทำที่ไหนมาบ้างหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย
มาทำที่นี่ที่เดียวค่ะ
รู้จักที่นี่จากที่ไหนอะคะ
รู้จักกับเพื่อนๆ แล้วก็มาตามเฟซอะไรมั่ง
อ๋อ อ๋อเพื่อนมาทำแล้ว feedback ก็ค่อนข้างดีก็เลยมา
ค่ะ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 บอกต่อๆกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วพอวันนี้มาทำด้วยตัวเองปุ๊บรู้สึก
ติดใจ
ติดใจ <laughs> ใช่ค่ะเพราะเครื่องนี้จะเป็นเครื่องเดียวในภาคเหนือเนาะ
ค่ะ
ลูกค้าค่อนข้างชอบค่ะเพราะว่ามีหลายโหมดทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นสิวเป็นเรื่องของริ้วรอยหน้าเนียนโดยเฉพาะถุงใต้ตา
ค่ะ ค่ะใช่
โดยที่ไม่ต้องผ่าตัด
ตอนนี้มันมันมันกลัวไงกลัวผ่าตัดนั่นแหละ แล้วก็มันหย่อนเยอะมากเลยอ่ะ
อื
แล้วตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะ
ม อืมแล้วแล้วมีริ้วรอยร่วมด้วยหรือเปล่าคะ
มีค่ะ
อ๋อมีแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว
อืม
เป็นเส้นๆอย่างนี้เลยอะ
อืม
แต่ตอนนี้ดีแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ชอบ
ชอบ <laughs>
ค่ะ <laughs>